ราเมนร้านเด็ดร้านดังเนาะถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยคือคิวยาวตั้งแต่ 4 โมงครึ่ง
ดังมาทั้งเชียงใหม่แล้ว
มันจ้าซะเหลือเกิน
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปกินราเมนนะครับเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังเนาะถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาปกติเนี่ยคือคิวยาวตั้งแต่
ราเมง
4 โมงครึ่งแล้วเราก็กลัวว่าคิวมันจะยาวเหมือนกันเราก็เลยมาเร็วนิดนึงซึ่งขั้นตอนเนี่ยคือเราต้องมานี่ใช่ไหมแล้วก็ไปรับคิวจากพี่เขาแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชื่อว่าอะไรเนี่ย
รีบ
ANMAI อ่านว่า
สั้นไหม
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 ไม่สั้น
Nice.
สัน
คือตรงนี้มันเป็นสันติธรรม ก็เลยใช้คำว่าสัน
เป็นซอยชื่อซอยใช่ไหม
ส่วนใหม่เนี่ยคือเชียงใหม่ก็คือ
เชียงใหม่ ก็รวมกัน
สันติธรรมเชียงใหม่ก็คือเป็นสันใหม่แล้วด้วยความที่เหมือนคำว่าซันไมเนี่ยมันผสมกันเป็นแบบญี่ปุ่นพอดี
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่สั้นสั้นไหม
ซันไมสั้นไหมสรุปว่าสั้นไหม
ไปเอาคิวด้วยปะ
เราไปเอาคิวดีกว่าเดี๋ยวโดนแย่งคิว
เออ
วันนี้คือบอลเป็นคนเซ็ตผมให้ผ่านปะ
เป็นไงเป็นไงโอป้าโอป้าสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าจะต้องมาพร้อมกันด้วยใช่ไหมถึงจะได้เข้าคิว
ใช่ค่ะใช่ต้องมาพร้อมกันถึงจะได้เข้า
ถ้าเกิดว่าเรามากันสมมติเรามาจอง6ที่ใช่แต่เรามากัน3ก็ไม่ได้เข้า
อ่า
ใช่ค่ะต้องข้ามคิวไปก่อนนะคะ
เหรอฮะ โอ้
ครับ
ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตทราบชื่อลูกค้าด้วยค่ะ
สมตุ๋ยครับ
คุณสมศรีนะคะ
สมตุ๋ย
เดี๋ยวเชิญนั่งเลือกก่อน
นะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเลยมันจะมีทั้งหมด3โหมดเนาะเราโหมด appetizer ก่อนเลย
ไคเซอร์
เอาใช่3เมนูเลยติ๊ก
พูดจริงปะเนี่ย อะไรบ้างอ่ะเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าไก่คาราเกะแล้วก็เกี๊ยวซ่านึ่งนี้ต้องโดนเขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำ
คาราเกะ เมื่อกี้เขาบอกดี ฮากาตะหนึ่ง
หนึ่งเลย
จัดไป
อันนี้ก็น่ากินเหมือนกันเป็นแบบ
เอา
เป็นแบล็คทงคัตสึสูตรดำ
เอาแบบแห้งมากมาแห้งแห้งน้ำสารุหนึ่ง
แบบแห้งเหรอซารุหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นคล้ายๆราเมนแห้งราเมนแห้ง
แห้งแต่แบบคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยเอา
อันนี้อันหนึ่งด้วย เอาข้าวด้วยอันนี้เอาปะเป็นข้าวหน้าไข่ปลานะเอาปะ จะดูกันว่าเราจะกินหมดไหม อันแรกเกี๊ยวซ่าดู texture ของมันดิ
น่ากินมากอ่ะ
ดูมันว่ามากรอบ
มันมีความกรอบด้วยอ่ะ เป็นไงดีอ่ะ
ดีอร่อยแล้วแบบข้างนอกมีความกรอบด้วยเพราะว่าเขาทอดมากรอบๆไง
อืม อืม
นี่ไง
คือส่วนตัวชอบแบบ texture แบบนี้อยู่แล้วอะที่มันไม่ได้กรอบไปทางชิ้นอะ
อร่อย
อืม
น้ำจิ้มเขาดีด้วยนะมันแบบหอมงา
อืมอืม เนี่ยชื่อว่ามาเซเมนเป็นเหมือนราเมงแห้ง
ชอบที่แบบมีไข่แบบสองแบบอะไข่ยางมะตูมกับไข่ออนเซน
ไข่ แล้วก็แอนเซนต้องบีบมะนาวปะ
บีบ อุ้ยมากินเลย
อืม อืม อืม
เส้นแบบ หนึบแล้วก็รสชาติมันจะแบบกลมกล่อมเนาะ
อืม อืม อืมเส้นดีมาก
เส้นดีมาก
อืม ตัวหมูเขาจะมีความหวานหวานนิดนึงหมูสับแต่ชอบเส้นมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก ใช่ เส้นเขาแบบดีนะครับเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปดีกว่าอันต่อไปนี้เป็นเมนู
ไปก่อน น่ากินมาก
signature ของร้านที่ทางร้านเขาแนะนำเขาบอกว่าราเมงอ่ะจะมีชีวิตอยู่ประมาณ 7-10 นาทีเราต้องรีบกินใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ น้ำซุปดีมากอ่ะเขาบอกต้องกินร้อน
อันนี้เป็นซุปแบบทงคัตสึเนี่ยเดี๋ยวดูให้ดูหมูเขาก่อน
ๆเนี่ยชิ้นนั้นอยากกินมากเลยอ่ะ
ตะกี้เห็นเขาแบบเขาเผามา
อืม
ฮะอันนี้เป็นหมูอะไรเอ่ยเป็นหมูสามชั้น
ส่วนอันนั้นเป็นชาชูป่ะ
นี่ชาชูนะเขาบอกว่ากินอันเนี้ยจะต้องสูดเส้นแรงๆด้วย
เหมือน อีกแล้วเหรอ
เพราะว่าการซูดอ่ะมันทำให้เรากินเส้นราเมนได้ดีขึ้นแล้วก็เวลาเราซูดอ่ะมันทำให้ความหอมของตัวราเมนน้ำซุปอ่ะมันเข้าไปในจมูกเข้าไปในปากเข้าไปในลำไส้ลำคอ
แล้ว
นี่
อือหือ
หมูนะครับ
หมูดีมากอะมีความ burn ไม่ไหม้อะอืม
หมูอร่อยเมื่อกี้สังเกตตัวหมูใช่ป่ะมันอ่ะไม่ได้มันเยอะเกินไปทำให้มันไม่เลี่ยนเดี๋ยวลองหมูชาชูซะบ้าง
อืม อืม อืม
หมูชาชูอร่อยมา
มีราเมงอีกอันรออยู่
ตัวต่อไปดีกว่า
นี่ อันนี้ชื่อ
Black Garlic เป็นแบบกระเทียมดำ
อืม
ความเข้มข้นใกล้เคียงกันแต่อันแรกจะมีความแบบหอมเพียวมากกว่าอันนี้จะมีความ
อืม อืม
garlic เข้าไป
อืม
ทำให้รสชาติมันจะ drop ลงมานิดนึง
ใช่แต่ถ้าสมมติเรายังไม่พอใจอ่ะความ garlic อ่ะเราสามารถที่จะบดเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะ
บดไม่ใช่เหรอชอบไม่ใช่เหรอ
นี่ท่านี้เลยครับ
เมื่อกี้มันยังไม่กินหมูชาชูใช่ป่ะลองดู
ใช่ก่อนกินอ่ะเขาบอกว่าต้องซดซุปก่อนราเมงอ่ะประกอบด้วย5อย่าง มีซุปเส้น
ซุป
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
ซอสแล้วก็น้ำมัน
น้ำมัน
เวลากินครั้งแรกที่กินก็คือต้องชิมซุปก่อนเพราะมันผสมด้วย3อย่างก็คือซุปน้ำมันซอส
ซอสสิ่งที่บอลพูดคือว่าในราเมนใช่ป่ะมันจะมีองค์ประกอบ5อย่าง
อืม
เนาะเหมือนกับเป็น checklist ในการกินป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิด5อย่างนี้ผ่านอ่ะแสดงว่าราเมนนั้นอร่อย
ใช่ หืมหมูชาชูนุ่มจัด
คิดว่าการที่หมูนุ่มได้ขนาดนี้น่าจะเป็นจากการซูวีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาหมูไปต้มหรืออะไรเงี้ยความจุยซี่มันก็หายไปแต่ว่าการที่เราซูวีอ่ะ หมูมันยังจุยซี่อยู่แล้วมันน้อยด้วยนะ
อืมอืมใช่
นะเรามาเบรกกันที่ของทอดบ้างดีกว่านะฮะเป็นไก่คาราเกะคือน่ากินมากดูซอส
อืม
โคตรความจุยซี่ดีมาก
อืม
ลอง
ซอสมันอร่อย
มันแบบไก่ดีมากจุยซี่แล้วก็เนื้อมีรสชาตินะฮะ ถัดมาเราเป็นเมนูข้าวบ้างเรากินเส้นมาเยอะแล้ว
ได้
ข้าวนี้จะเป็นข้าวอะไรนะเรียกว่าอะไรนะข้าวหน้าหมูชาชูปะ
ชาสุด้ง
นี่ดูหมู สั่งหมูมาเพิ่มอีกดีกว่า
มันเพิ่มได้
extra topping เดี๋ยวที่หลังเดี๋ยวสั่งเพิ่ม
ได้
สวัสดีครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ครับผมชื่อวินครับอยู่ร้าน
เป็น
sanmai Ramen
คือผมเนี่ยกินมาแล้วแบบคือรสชาติมันดีมากพี่มีเคล็ดลับอะไรในแต่ละเมนูหรือเปล่าครับ
ทุกอย่างเราทำเองหมดงี้ดีกว่าฮะแต่เส้นคือเรา custom กับทางโรงงานซุปเราจะขึ้นใหม่ทุกเช้าแต่มันใช้เวลาแบบประมาณ10 ชั่วโมง
ฮะ
ก็คือเคี่ยว10 ชั่วโมงแล้วพี่เคี่ยวเอง
ใช่ครับ
test เองหมดเลย
เคี่ยวเองทุกวัน
อย่างท็อปปิ้งครับที่มันจะมีหมูมันมีหมูอะไรบ้างนะครับ
เรามีชาชูสองแบบฮะเรามีสามชั้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสันคอแต่ทั้งคู่เราซูวีเอาใช่ครับผม
ครับ ซูวีกี่ชั่วโมงครับ
16ครับ
16 ชั่วโมง ส่วนที่4จะเป็นเรื่องของตัวซอส
ใช่ครับจริงๆแล้วตอนนี้เขาเรียกว่าทะเลทะเลมันก็จะเป็นเหมือนว่าสูตรของแต่ละร้านราเมงที่จะมีไม่เหมือนกันจะเป็นตัวกำหนด character ของแต่ละร้านว่ารสชาติเราจะมาแนวประมาณไหน
ซึ่งร้านนี้มันในประมาณไหนครับที่ตั้งวางไว้
จริงๆแล้วมันคือ Hakata style มันก็คือจะแนวแบบว่า base เป็นเกลือซะเยอะเป็น
แล้วก็อย่างที่5ก็คืออโรมา
ใช่ครับมันคือ oil ข้างบนจริงๆแล้ว oil มันจะเป็น oil อะไรก็ได้ที่จะเป็นรสชาติตามที่เราจินตนาการออกแต่ของเราจะเป็นเน้นไปทางฝั่งหมูเยอะเพราะเราต้องการให้มันแบบว่าเข้มข้น
ครับ
ในฝั่งนั้นอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
อย่างเส้นวันหนึ่งนี่ขายทำได้กี่ชามครับผม
จริงๆแล้ววันหนึ่งเราได้ประมาณ70ครับ
โอ้โหนี่เราสั่งไปแล้วประมาณ8ก็เหลืออีกประมาณ62
ตอนเย็น
เดี๋ยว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 หน้าแล้วมั้ง
เฮ้ยเขาวางป้ายโซเอาแล้วอ่ะทุกคน
ขายหมดแล้วเหรอ่ะโอ้โหต่อไปเป็นซารุราเมง
หรือบะหมี่เย็นนั่นเอง
ชอบมากปกติชอบเมนูนี้ที่สุดแหละ
เป็นไง
มันจะ ออกไหม้ๆนิดนึง
ไม่ไหม้ด้วยเหรอไม่ไหม้ด้วยเหรอ
น่าจะเป็นตัวซอสคิดว่าน่าจะใส่ปลาแห้งด้วย มันก็จะเค็มๆหน่อย
ไม่ไหม้ไม่ไหม้จริงด้วย
ไม่ไหม้หน่อยเค็มๆรสแรกแต่ถ้าสมมติคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบเกี่ยวกับแบบปลาแห้งอะไรเงี้ยก็จะไม่ชอบเลยนะ
ไม่ไหม้เค็มๆแอบเค็มไปนิดนึงอันนี้คิดว่า ใช่นี่มีความปลาแห้งอยู่ด้วย
ใช่
อันสุดท้ายนะครับเป็นข้าวหน้าไข่ปลามาโย
ไม่เคยกินเลยไข่ปลาสีเนี้ย
อร่อยมากคือกินเมนูนี้แล้วนึกถึงตอนไปญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นอ่ะมันชอบใส่ข้าวปั้นในเซเว่นแฟมิลี่มาร์ทใช่ป่ะแล้วมันชอบมีเมนูเนี้ย
ข้าวปั้นสามเหลี่ยม
เหมือนกันเลยเด๊ะ
แต่จะออกไปทางเค็มหน่อย
แต่ว่าญี่ปุ่นน่ะไอตัวไข่ปลาจะให้มาน้อยมากในซองอ่ะเพราะมัน10 บาท20 บาทแต่เนี้ยคือไข่ปลาคือแบบ overload มากๆ เป็น ในที่สุด
เราก็ทำมันสำเร็จ
จะให้เดาค่าใช้จ่ายของเราวันนี้
สั่งไป 9 อย่างอ่ะ
เออ9อย่าง
น่าจะประมาณ1,500
4
1,300
1,075 บาท
เฮ้ยก็ไม่ก็โอเคนะ
ก็สำหรับใครที่อยากจะมากินร้านนี้นะฮะเขาก็เปิดตอน5โมงเย็นนะแต่ถ้าเกิดว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิด 2 รอบ มีรอบเที่ยงด้วยแล้วก็รอบเย็นด้วยนะครับ แล้วก็ร้านอยู่ตรงสันติธรรมนะฮะตามชื่อร้านเลย
ก็ search ตาม Google Map ได้เลย
ซึ่งเมนูที่คิดว่าควรสั่งก็คือเมนู signature ของเขาชามนี้เนาะที่เป็นฮากาตะเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าอร่อย
ส่วนข้าวนะก็ชอบนะไอ้ข้าวไข่แล้วก็
ข้าวไข่ปลา
ข้าวไข่ปลา
ดีประมาณนี้
นะครับ
แต่เมนูอื่นก็อร่อยหมด
อร่อย
ใช่
นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ บายนะฮะ
ใครชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดไลค์กดแชร์กระทืบแรงๆเลยนะฮะ สั่นกระดิ่งให้ด้วยก็ดีฮะบ๊ายบาย
โซเอานะฮะโซเอานะครับปกติหมดเร็วขนาดนี้เลยไหมครับ ทุกวันเลยไหม
ประมาณนี้อะค่ะ
6 โมงหมดแล้ว ใครที่อยากกินก็ต้องรีบมานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลงไป คิวยาวหรือเปล่า